สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Aom Kosol Channel ครับ วันนี้เรามาสอนการใช้ TeamSpeak part สองที่เรามาสัญญาจะสอนวิธีการสร้างห้องหรือ อ่า หลาย ๆ อย่างนะฮะ ในขั้นถือว่าขั้นโปร แต่ไม่ถึงกับโปรครับเป็นในกับกลาง ๆ นะฮะ นี่ครับ นี่คือตัวของผมนะฮะ ส่วนวิธีการสร้างห้องนะครับหนึ่งนะครับ ไปที่หัวบนสุดครับ คือว่าไม่จำเป็นต้องอย่างนี้ก็ได้ครับ คืออย่างสมมติ T S อื่นเนี่ย จะมีอย่างนี้ไหมครับ บนยอดบนสุดเลยนะฮะ ขอย้ำบนสุดนะฮะ บนสุดของมันนะคลิกขวาที่บนสุดนะครับ มันจะมี create channel ใช่ไหมอ่านออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ครับ คลิกตัวนี้ นี่ แล้วก็นี่เป็นชื่อห้องครับ เอาเป็นว่าชื่อห้อง แปดเจ็ดเก้าสี่ ส่วน password นี่เราก็เอาอะไรก็ได้ครับ มั่วๆไปเลย ส่วนนี้จะเป็นเหมือน ยังไงอะเป็นเหมือน อืม เป็นแบบ สมมติเราอยากได้คำคมห้องเท่ๆเหมือนแบบฉายาห้องครับ ส่วนนี้เป็นเนื้อหาห้องเราจะใส่อะไรลงไปนะครับ ส่วนนี้ครับ channel อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ออก อันนี้เป็น อันแรกเป็นคนออกจากห้องแล้วมันจะหายไป ห้องมันจะลบครับ ถ้าคนออกหมดห้อง อันนี้ อ่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะ จะเหมือนกับว่าถ้าเปิด เอ้ย เกิดคนไม่ได้อยู่นานๆเนี่ย ก็จะโดนลบไปเองประมาณ สาม วันก็จะลบนะฮะ ส่วนนี้ครับจะอยู่ถาวรตลอดกาลนะฮะจนกว่าจะมีคนกดลบนะครับ ส่วนนี้ครับนี่ Talk Power ครับ จะเป็นการยังไงอะเอ่อเป็นการปิดไมค์คนอื่นนะฮะ ส่วนไอ้ตัวเลขที่ใส่เนี่ยครับ มันจะมีตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเก้าเก้านะฮะ คือไอ้เลขที่ใส่เนี่ยมันมีอ่ายังไงอะมันมีค่ามันนะฮะ คือยศแอดมินอะสมมติ สมมตินะ สมมติผมเป็นยศแอดมิน แอดมินใหญ่ในเซิร์ฟเวอร์ เราจะเข้ามาในห้องคุณแล้วต้องการให้แบบปิดไมค์ทุกคน คุณก็ต้องกดเลขเก้าให้มันสุดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำวิธีการอะไรการทำห้องแดงนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูกัน เนี่ยฮะ edit channel นะฮะ เราไปที่นี่ครับ ไหนวะ ไปที่อันสุดท้ายครับ ไม่รู้อะไร นี่ครับ limit ปรับให้เป็นศูนย์ limit ปรับให้เป็นศูนย์นี่นะฮะ และส่วนนี้ครับ delete ปรับให้เป็น เก้าเก้าเก้า นะฮะ radio ไม่ต้องนะฮะดูนะครับ ปรับแค่สองอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ ให้เป็น เก้าเก้าเก้า แล้วก็นี้ติ๊กที่ limit ศูนย์ limit ศูนย์ access
Channel edited.
นี่ครับ แค่นี้ก็ได้ห้องแดงมาแล้วนะฮะ ครับ เอาเป็นว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ